นี่มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวฮะจุดบริการนักท่องเที่ยวฮะมาหาอะไรกินกันช่วงเช้าๆก่อนแล้วกันฮะ วันนี้คึกคืนนะนักท่องเที่ยวเยอะ อุณหภูมิก็ ยี่สิบเก้าสูงสุดต่ำสุดสิบแปด
แต่ว่าตอนเที่ยงก็น่าจะร้อนอยู่
นี่ ร้อน
เด็กเสิร์ฟคนสวยค่อยว่ากันนะจ๊ะ
วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะ ลองไปดูอะไรกิน สังเกตแล้วมีมันเผา ไข่ต้ม แล้วก็โจ๊ก
รับอะไรดีคะ
กวางลาเต้คาราเมลแก้วหนึ่ง
เย็นครับ
อันนี้ลงไปด้วยได้ไหม
อ๋อ นากาลาโต้
ต้มเสร็จแล้วฮะ
นะ
ทำไมถึงไม่กินไอ้นี่เหรอไม่กินกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นคะ
น้ำกาลาโต้ เขาบอกแป๊บหนึ่งน้ำกาลาโต้ เออ
ถ่ายอยู่เลยแหละอย่าไปเล่น
พี่ถงกินได้นะพี่ถงกินปะ
ขนมปังปิ้งเหรอ
กินนะ
เอากาแฟอ่ากินกินจะเลี้ยงใช่ไหมก็กิน
เอาสักสองชิ้น
สองชิ้น
ในลมสองชิ้น
ครับผม
โจ๊กไข่จานกี่บาทครับ
ห้าสิบค่ะพี่เติมได้ไหมอั้น
ห้าสิบบาท
ขายห้าบาทถูกตัวละสองบาท
หมายความว่า ก็คือกินแล้วก็มาเติมได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ห้าสิบบาท
โจ๊กอะนะ
ค่ะ
สมมติสั่งจานหนึ่งกินกันสี่คนได้ไหม
ก็ให้ช้อนเดียวค่ะ
เออก็กินกันได้
<laughs> ไม่เอา
กินกันได้อะ
เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนแล้วก็เออค่อย
กินกินได้เรื่อยๆเลยพี่
เออ
ใช่ค่ะเติมได้จน
เพราะงั้นพรุ่งนี้ไปบัวเบิกก็กลับมากินนี่
ไม่ได้ไม่ได้แค่วันเดียว
ไม่ได้
มีไข่ด้วยใช่ไหมครับ
มีไข่หรือว่าไข่
เนาะ
ไข่มีค่ะ มีไข่ลวกไข่ปิ้ง พี่ตักได้เลยนะแต่ว่า
ครับ
กินไหมครับ
ตักได้เลยค่ะ
ครับ
พี่เอาไม่เหรอ
กินโจ๊กไหม
ครับ
กินโจ๊กไหม
กิน
เครื่องปรุงอยู่ข้างหลังนะพี่
ครับ กินโจ๊ก
กินขนมปังรองท้องก่อน
กินโจ๊กกัน
ขออีกทีพี่ขออีกที
จานละห้าสิบบาท บุฟเฟ่ เติมได้ไม่อั้นแล้วแต่จะกิน
เอกหมูกระทะ
ไหนบอกว่ากินไม่หมดโดนปรับ
ไก่ห้าสิบ เดี๋ยวพริกเขาไว้ตรงนี้ สังขยา
น่ากินไหม
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming.
ตอนนี้มาพักรถ อยู่ระหว่างอำเภอ หล่มเก่า
I could spend my life
กับอำเภอหล่มสักฮะ
in this sweet surrender.
เป็นร้านค้าแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่วิวโคตรสวยเลย ฮะ
I could stay lost in this moment forever.
เขาสุดลูก หูลูกตา
Every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Even when I dream of you, the sweetest dream will never do cause I miss you, babe.
ถ้าเพื่อนๆมาอย่าลืมนะฮะ
And I don't wanna miss a thing.
ระหว่างทางไปอำเภอหล่มสัก จากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
Lying close to you, feeling your heart beating. And I'm wondering what you're dreaming. Wonder if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. I just wanna stay with you in this moment forever, ever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing.
Even when I dream of you, the sweetest dream I'll never do, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here with you, just like this. I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine, and stay right here in this moment for the rest of time. The rest of time. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Even when I dream of you, the sweetest dream I'll never do, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss.
ก่อน วันนี้แดดค่อนข้างจะแรง ครับ น่าจะเป็นผักกาด ไม่รู้นะ
มันไม่เห็นมีจุด
ผมมองดูจะหาอะไรทำกับข้าวตอนเย็น โอ้อยากกินอะไรอะ
อืม คิดยากเลยเนี่ย
ไม่มีแล้วคุณออม มีแต่ผักแล้ว
ฮะไม่มีเหรอ
เออ ปลาถุงนี้ยอดมะระปะเนี่ย
นี่อะไรแก่นตะวัน
แกนตะวันครับเอาไหมครับชิมดู
ฟักแมว
ฟักแมวเหรอ
ได้ครับแกนตะวันชิมดูได้
แก่นตะวันคืออะไร
กินสดๆเลยเหรอครับพี่
อ่าสดๆเลยครับเดี๋ยวให้ชิม
รสชาติมันเป็นไง
ผักครับ
คล้ายๆขิงเลย เขาเรียกว่าแก่นตะวันนะครับ
มาชิมอย่างนี้ก็ได้ครับกินดูเลยเพราะมัน
ฮะ
นี่ข้าวข้าวลืมผัว
สะอาด
คล้ายๆแห้วอะครับใช่ไหม
เนี่ย
ขายยังไง
กินเลยเหรอ
โลเจ็ดสิบสามโลสองร้อยครับ
คล้ายๆแห้วอะ
แก่นตะวัน
นี่อะไรครับ ลูกพับอะครับ
ครับแกนตะวันลูกครับครับ
อืม
กินแก้อะไร
มัน
ได้ผิว
ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานได้ครับ
อ๋อ
ซื้อซื้อ ซื้อโลหนึ่ง
ครับครับ
ได้เหรอ
ซื้อไปฝากปู่
อ๋อปูปู
เนาะ ใช่เปล่าวะ
อะไรแม่
เท่าไหร่ครับแก่นตะวันลูกพับลูกพับ
นี่อะไร ลูกพับ
เนี่ย
นี่อร่อยกว่าลูกพับอะ
เนี่ยแม่กินพูด
เลือกเอาเลยครับเดี๋ยวผมให้ชิมใหม่อ่ะ
ลูกพับถุงเท่าไหร่ครับ
ร้อยถึงกับห้าสิบบาท
ห้าร้อยหนึ่งอันนี้เหรอครับ นี่นี่ห้าสิบบาท
เอ่อ ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อแล้วห้าสิบบาทไปไหนอะ
ที่จะห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อืมแม่ถุงใหญ่ยังอะโลเดียว
เดี๋ยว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 
อ๋อหมายไอโอ๊กลูกพับก่อน
อร่อยอ่ะ
อร่อยดิ
หนูจะซื้อผิดหรือเปล่าวะใช่นะเหมือนจะวันนะ
มันไม่เน่าหรอกครับ กินได้ทุกลูกละ ลูกกันครับเสารถก็มีนะครับ
ไปถุงซื้อเลยไม่ต้องกลัวเน่าเดี๋ยวก็หมดแล้ว
จริงปะ
เออ ลุงก็ให้กินอร่อยดีหวานดี พูดกันคนละ
ที่ซื้อนี่เพราะลูกสาวสวย
ถุงละ ร้อยกับถุงห้าสิบบาทครับ
แค่สาม
ไหนอะแก่นไปไหนละแก่น
ครับ
นี่อยู่นี่
นี่อยู่นี่ออมถืออยู่
มาป่านลูกค้าเลยเดี๋ยวก็ตีสกิน
สองชุดสองชุด
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงตรงไหนวะ บนเขาค้อแล้วกันนะ
เกือบใกล้ๆจะถึงภูทับเบิกแล้ว
เป็นจุด ครับเป็นจุดพักรถบนเขาค้อก็ อ่ะครับมาแล้วฮะได้ยินข่าวว่ามีกาแฟเด็ดอยู่ที่นี่ก็แวะลองมาชิมกัน ลองดูหน้าตาลองดูหน้าตากาแฟก่อน
มาแล้วค่ะ กาแฟสดเขาค้ออาราบิก้า อืม
ก็จะเป็น อ่ากาแฟบดมาใน เรียกว่าอะไรอ่ะ
กาแฟสดคั่วเองบดเอง
เป็นบดบดลงมาใส่ถุงแล้วให้เราเติมน้ำร้อนเองแล้วก็มาปรุงเองเนี่ยดูน่าทาน
อืม
หน้าตาดี หน้าตาผมดีมาก
เออสดแท้ๆเลยไหม
สดจริง
สดฮะเพิ่ง
กาแฟสด
เพิ่งเติมน้ำร้อนเมื่อกี้เลยสดมาก
อันนี้มันเหมือนกันไหมปะหรือก็เป็นคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันแหละ จ้ะเหมือนกัน
อ๋อ
น่าทาน
น่าทานนะแล้ว
แล้วน้ำตาล ครีมอยู่ไหนฮะ
กินสด
หรือว่าดื่มสดอ๋อ
ๆรอค่ะ
ต้องรอรอรอนิดนึง
เดี๋ยวนี้ชุดชุดละกี่บาทปะ
เฉพาะนี้นะคะ
ครับ
เจ็ดร้อยกว่าบาทแต่เขาก็จะแถมกาให้ตัวหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันต้องสั่งเอาจ้ะ
อ๋อ เอาแล้วคือกาแฟป้าก็บดเอง คั่วเองใช่ปะ
จ้ะนี่ไงเครื่อง
อ๋อ
กาแฟเทใส่แล้วก็กด
อ๋อ สดๆเลย
หลังจากนั้นปรุงเองค่ะ
งั้นก็ ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ อันหอมหวานนุ่มนวล
เนี่ยแก้วเนี้ยเจ็ดร้อย
ละมุนละม่อม สยิวกิ้วกินฮะ หมดงบแล้วฮะ
เขาเรียกว่า
เลยค่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกคุณออมพูดอะไรอย่างนี้ผมนึกถึงอะไรดูดจะดูดดื่มอะไรทักอย่าง <laughs> จะเม้มไม่เข็ด
โอ้โหพี่เน้มอะไรฮะ
เม้มกาแฟเนี่ย
อ๋อ
เม้ม
โอ้ผมคิดไปถึงไหนถึงไหน
ลองดูฮะ แต่ผมบอกตรงๆเลยว่ามีที่นี่ที่เดียวจริงๆอะที่อื่นในเขาค้อไม่มี รับประกันได้เลยไม่มีมีแค่ที่ที่ที่เดียวจริงๆแล้วตอนนี้ไปถามมาแล้วมีแค่ร้านเดียวด้วย
กาแฟสด
ร้านพี่อะไรเดี๋ยวผมไม่อ่ายไปถ่ายข้างหน้าแล้วกัน
ไปอ่าน
ข้างหน้า
พี่เพียรหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอ่ะป้าถุงเอาไหนอ่ะ
วิ่ง
อ๋อคุณพี่ครับเอาไหนครับพี่คุณพี่เอามาไหมเดี๋ยวผมกินกับป้าถุง
คุณพี่อ่าเดี๋ยวผมชิมเลย
แก่ไหมพี่
อ๋อ
แก่แก่อยู่แล้วฮะ
พี่แก่แล้ว แก่เลยค่ะเข้มเลยค่ะ อ่ะ
ปรุงก่อน จะดูก่อนปรุงก่อน
นี่คืออะไรคะ
ฮะ
นี่อะไรคะ
อันนั้นน้ำตาลทรายอ้อยจ้ะ
หรือภา
จะถามอีกเหรอพี่
ฮะพี่อะ
หรือภาษาอังกฤษ
อันนี้น้ำตาลทรายน้ำตาลอะไรคะนี่
ภาษาอังกฤษ sugar
เออ
sugar less
เนี่ยค่ะ
ใช่ปะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
sugar อันนี้ Coffee Mate
อันนี้คือหมดแล้วเหรอพี่
ไป หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อ๋อหรือว่าต้องเติมน้ำร้อนใส่นี่ไปอีก
ไม่แล้วค่ะหมดแก้ว
ได้รอบเดียวนะ
แต่ละแก้ว
เป็นเป็นไงบ้างครับ
ต้องเติมค่ะต้องปรุงค่ะ
ขมอ่ะ
<laughs>
ขม
อ่า
คุณออมลองต้องลองดิบๆก่อน
ท่าทางท่าทางจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขอลองมั่ง
อยากจะรู้ว่าปรุงอะไรมันอร่อย
เราต้องสัมผัสกลิ่นก่อน
หอม
โอ้โห กลิ่นปากพี่ออสทึบเลยฮะ
โอ้ยอย่าเพิ่งแปรงเพิ่งเพิ่งแปรงฟัน
เย็นโดน
อื้อหือเฮียลวก
พี่อย่าลวกฟัน
อ่า
ผมอะไม่ไหวฮะ
อ่า
อืม
มึงว่าง <laughs> เฮ้ยอร่อย
เดี๋ยวก็บอกกันอยู่ว่าขมว่าขมไม่ไม่ไม่ปรุงก่อน แล้วก็ให้ผมกิน
อืม อ่ะก็ใส่น้ำตาลสองก้อน
ใส่แล้วนะใส่แล้วนะอย่ามายุ่งกันนะ
มะกรูด
อ๋อเขาใช้มืออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็มือเออนี่ต้องพื้นบ้าน กระถุงนะฮะพื้นบ้าน อ่า
แม่
หวี หวี
คอฟฟี่เมทหน่อย
เล่นเป็นของเล่นเลย
คือเมื่อเมื่อเช้านี้กินกาแฟร้อนแล้วพอดีไปกินที่น้ำหนาวไง
อ่ะหนูกินชาก็ได้
แม่งเย็นเจี๊ยบเลย
กินเย็นเจี๊ยบเลย
อันนี้กินของค้อก็เลยร้อนหน่อย
มันมันก็ร้อนเกินนะพี่ตอนนี้
เออเออเจอเออ
เราโชคดีครับ เรา
เดี๋ยวเขาจะให้เรา
อ๋อนี่เขาคั่วมาให้
อ่าเขาให้เรามาดู
อ๋อ
อ่า
บดเอาเนี่ย
เม็ดกาแฟ ที่เขาใช้บด
อืม
คั่วบด
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่แหละพี่
ผมมาเพิ่งสิ่งนี้เลยเนี่ยแรกแรกผมขามาเนี่ยผมหาไม่เจอ
เหรอ
แล้วผมมาเจอตอนขากลับเพราะว่าผมมาคนละทาง
อ๋อ
แล้วมีที่นี่ที่เดียว
ครับผมมีที่นี่ที่เดียวแล้วก็มีอยู่ตรงบนเขาค้อ
เขาก็มีมีที่หนึ่ง
อ่าเป็นคนเขาเป็นคนจำหน่ายตัวนี้
อ๋อ
แล้วเขาทำแบบนี้ป่ะ
ทำเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอคะ
เหมือนกัน จะมีโลโก้เหมือนกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาไล่เขาปลูกก็จะมีตัวนี้
ก็คือขายเป็นชุดมาเลย
เขามีตัวนี้ขายเป็นชุดอยู่
อร่อยครับ
อ่าที่อยู่บนไอ้ทุ่งสะดอกโป่งนะมันจะมีอยู่อยู่ทางซ้ายมือก็จะถึงนั่น
ดูดูดูโลโก้โลโก้เขาตรงนี้
กิโลก็พันกว่าบาทพันนึง
นี่นะพันกว่าบาท
เนี่ยพันนึง
ตรงนี้
นี่คือกิโลพี่
อืม
นี่คือกิโล ก็บางคนก็เขาก็แค่แก้วสี่สิบบาทนะไม่แพงกันค่ากองค่า
อันนี้กี่ร้อย
ใช่ฮะ
นี่หกร้อยพี่
หกร้อย
ครึ่งกิโลหกร้อยครับอืม
แต่หอมหอมจริง
ครับเพราะเราบดเองก็พี่เราบดบด
อืม
หมดแล้วเราก็บดกินจะซื้อหมด
นี่ไม่ได้กินน้ำมั้ยหรือแล้วแต่คนจะเติม
แล้วแต่แต่ว่าโดยมากก็จะได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวหัวหัวเอา
ครับบางทีเดียว
ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
ครับผมมาได้
ถ้ามาอีกทีต้องแวะอีกก็มีแค่ร้านเดียวนะมีแค่ร้านเดียว ถึงแล้วครับอะไรนะพระตำหนัก เขาค้อใช่ไหม อืมใช่ครับ โอ้โห ถ้ามองจากมุมนี้เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ ป่าสน
ถ้ามองจากมุมนี้พายุกำลังจะมา
โอ้โห <laughs> มืดตึ๊บเลย
เออว่ะสวยว่ะพี่
อืม ไม่ดูนะ โอเค เอาเล่นน้ำตรงไหนอ่ะ
เห็นคนอยู่นะ ใช่ไหม
อืม
นี่มานั่งหิน มีมดวะ มดกัดตูดนี่สวยนะ
ถอดรองเท้า นะ นะ โอ้โหย ไม่มีเลือดวะ ใช่แล้วไอ้เหี้ย
จริงวะเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้วไม่รู้สึกเลยเหรอ
แล้วมันเข้ามาในในในต้นตีนกูวะ
โอ้โห เฮ้ย
กลัวอะไรกลัวเลย มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
อืมชื่นใจดี
เป็นไงพี่
ชื่นใจดี
ชื่นใจ
เออ
พี่ถุงเขาหิวน้ำอ่ะ
ไม่
อยู่ตรงนี้มันเป็นไอ้ ชาดำเย็น
อย่าบังอุ้ย
อยู่นะ เอาดิลงมาดิ
อยากลงมาแต่ลงมาต้องเปียกว่ะ
ลงมา
ผมเหรอ
ไม่ใช่กูเรียก คนดูอะลงมา โอเคฮะช่วงนี้เราอยู่น้ำตกศรีดิษฐ์กันนะกำลังจะเดินทาง ไปภูทับเบิก เป็นทริปสุดท้ายแล้วไปนอนกันคืนนึงก็พรุ่งนี้คงกลับแล้ว
อืม
ดูเวลาบ่ายสองกว่าแล้วไม่งั้นเสียเวลาไปเลยดีกว่า
แอะ
เออ
แอะ
อะไรอ่ะ
ลืมอะไรไปเนี่ย
ไม่ลืมแล้วกูไปได้ไอ้เหี้ย
แอะแอะแอะ โอ้ ลืมอะไรเปล่าพี่ ลืมอะไรเปล่า แอะ เปิดเปิดเปิดโอ้ยไม่ลื่น
โคตรสวยเลย
เต็นท์สั่นครับผม ผมนึกว่าเสือโคร่งมาจากไหนขึ้นเขามา โอ้โห
ไปดูอุณหภูมิวันนี้กันว่ากี่องศา